เอ้ยขอเสียงหน่อยค่ะ หืม อยากได้ไหมคะ อยากได้ไหมลูก อยากได้หรือเปล่า <laughs> อยากได้ไหม อยากได้เหรอ ไหว <laughs> โอ้ยเสียงดีจังเลย โอ้ย ทำไมเสียงดีจังเลยเนี่ย อยากได้ไหม อยากได้ไหม เอาไหมลูก <laughs> เอากรีดการ์ดเลยกรีดการ์ดเลยขอแม่ แม่ขอ เดี๋ยวขอหน่อยแม่ ขอหน่อยแม่ปูน แม่ปูนขอหน่อย อ่ะเดี๋ยว ขอเร็วลูกเร็ว ขอเร็ว ขอหน่อยครับ <laughs> ขอหน่อยครับปู ขอดิลูกขอ แม่แม่เดี๋ยวแม่แม่ แม่ ขอหน่อยขอโทรศัพท์หน่อย คุยกับป้าป๋าหน่อย คุยกับป้าป๋าหน่อย ขอคุยกับ ขอคุยกับป้าป๋าหน่อย เอาบ๊ายบายก่อนทางนั้นบ๊ายบายก่อน <laughs> เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายโอ้บ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบายไป ไปแล้วบ๊ายบาย